เป้าหมายธุรกิจคือยังไง อันที่สองคือเป้าหมายธุรกิจเพื่อจะมา cover ไอ้เป้าหมายชีวิตเราอ่ะ นะ อันนี้จะละอันนี้เรื่องการลงมือแล้วนะ อันนี้เป้าหมายธุรกิจเป็นเรื่องของการลงมือทำแล้วนะ ให้มันใหญ่กว่าเป้าหมายชีวิต มันใหญ่กว่า ตั้งไว้เท่านี้แต่เป้าหมายธุรกิจต้องใหญ่กว่าเพราะเป้าหมายเนี่ยมันมีความเสี่ยงทุกๆ10 ปี ธุรกิจมันจะมีเจอเงี้ย นะ ตั้งอยู่ดับไปอ่ะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ธุรกิจมันไม่มีความแน่นอนอยู่แล้ว มันเกิดขึ้นทุก10 ปีไม่มีใครจะไม่เจอกันทุกคน แม้แต่ อาจารย์ผม ท่านก็เจอทำมา14 ปีท่านก็เจอ2 หนแล้ว ตอนนี้คือประคองนะตอนนี้ท่านประคองอยู่นะ <laughs> เพราะเพื่อรักษายอดขาย 5,000 ล้านแกอยู่ ประคองหนักนะ กับประคองปีนี้ถึงปีหน้า2 ปีท่านต้องประคองให้ได้เลย จะต้องไม่ให้ยอดต่ำกว่า 5,000 ตอนนี้ท่านประคองอยู่นะเพราะท่านบอกไม่ประคองแล้วมันจะเสียชื่อ อัดเต็มที่เลยแต่บางบริษัทนี่ ยอดขายตก หลายๆบริษัทในตลาดเนี่ยยอดขายตกเลยปีนี้และปีหน้ายิ่งตกใหญ่เลย แล้วเหตุการณ์มันจะมีที่เขาวิเคราะห์ในของ ผู้อะไร ดูแลเรื่องการเงินของโลกอ่ะเขาที่ประชุมกัน ที่ผ่านมาเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วเขาจะจัดที่อินโดนีเซียเห็นมีคุณท็อปนะเป็นหนึ่งใน11บริษัทที่ของบิสคับเข้าไปประชุมปตท.ก็ไปบางจากก็ไปหลายๆบริษัทเนี่ยที่ระดับ ใหญ่อะประชุมเนี่ยระดับใหญ่ๆนะของประเทศเลยนะประชุม G20 เขาเรียก G20 เขาจะประชุมที่อินโดนีเซีย เดี๋ยวเราท่านลองติดตามนะฮะ นะ เนี่ยทำไมต้องมาประชุมที่อินโด ทำไมต้องประชุมที่ AEC มันมีนัยยะสำคัญ เขารู้อยู่แล้วว่าหลังปี24ต่างชาติเงินมันจะไหลมาลงทุนในย่านของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเห็นไหมเริ่มมีการจัดประชุมละ นะไทยเราก็ไปประชุมเขาด้วยก็มีอยู่11บริษัทหรือ10บริษัทที่ไป แล้ว ฟังนะฮะเดี๋ยวเราจะมีข่าวดี เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเงินมันจะไหลมานี่ละไหลมาทางกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นการประคองตัวรักษาตัวให้ได้ก่อน อาจารย์ผมเหมือนกัน <laughs> แกก็ประคองอยู่แล้วมันจะเชิดหัวขึ้นในหลังปี24ปี24คือปี27 67อ่ะ25 2567เนาะ67ขึ้นเลย67 68 69 70 71มันจะเริ่ม ภาคตัว นั่นแหละนี่คือเราเห็นแล้วมันเป็นอย่างนี้นะเมื่อเราเห็นว่าธรรมชาติธุรกิจมันจะเป็นอย่างนี้มันหนีไม่ได้ เพราะเราฉะนั้นเราจะต้องเตรียม เราจะไม่ให้มันเกิดเหมือนปี62เราจะไม่ให้เกิดเหมือนปี 52เราจะไม่ให้เกิดเหมือนปี42มันเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมยัง10 ปีมีหนนะย้อนหลังไปดูเลยผมเจอมา4รอบจบมาเงินฝืดน่าดูปี31อ่ะ ผมหางานยากมากเลยปี31อ่ะปี32หายากมากเลย ผมเจอเงินฝืดตอนนั้นแล้วอ่ะ เหมือนผมที่ผมเจอ4รอบอ่ะปี31แล้วก็ปี40ปี52ปี62ผมเจอ4รอบ4วิกฤตเห็นไหม มันเป็นเช่นนี้ นั่น คุณที่ตั้งไว้3 ปีเยี่ยม เอาให้ได้เลย มุ่งมั่น กัดไม่ปล่อย เพราะฉะนั้น ธุรกิจมันต้องวางแผนเลย แล้วทำยังไงอ่ะวิธีการทำไง ให้เป้าหมายของเนี่ย มันจะได้สำเร็จเป้าหมายธุรกิจเราถึงจะครอบคลุมตัวเป้าหมายชีวิตเราได้สำเร็จ ทำไงครับ นี่ฮะวิธี